เวลา 17:17 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 สิริอายุได้ 100 ปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย แล้วทรงทอดพระไตร 10 ไตร พระสงฆ์ 10 รูปบังสุกุล เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระอภิธรรม และทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยา เป็นธิดาของพระยาพระรถราชา กับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชา เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2465 ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์ และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก คณะศึกษาศาสตร์ ด้านการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โท ตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก โดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่เดือนมกราคม 2498 ต่อมาปี 2526 ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ 60 ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงปี 2557 ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอด ในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษาต่างๆ อาทิ เลขาธิการมูลนิธิการศึกษาไทยสหรัฐฟูลไบรท์แห่งประเทศไทย กรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดา ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทาน และพวงมาลาประธานวางที่หน้าโกศศพด้วย